สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เด่นล่างสองตัว สูตรนี้นะคะเดินที่หลักหน่วยนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสนนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวใช้หลักหน่วยคูณสามนะคะ แปดหลักแสนนะคะ บวกศูนย์คูณสามนะคะ ได้ศูนย์ แปดบวกศูนย์นะคะ ได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า เลขที่ออกนะคะ เลขที่ออกนะคะ เจ็ดเก้านะคะ เข้าที่เก้านะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เก้า หลักแสนนะคะ บวก เก้าคูณสามนะคะ ได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ เก้าบวกเจ็ดนะคะ ได้สิบหก เลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ หนึ่ง เจ็ด เข้าที่เจ็ดนะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ เก้านะคะ หลักแสน บวก เจ็ดคูณสามนะคะ ได้ยี่สิบเอ็ด เก้าบวกหนึ่งนะคะ ได้สิบ ใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ หก ศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ สอง หลักแสนนะคะ บวกศูนย์คูณสามนะคะ ได้ศูนย์ สองบวกศูนย์นะคะ ได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ สี่ สอง เข้าที่สองนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะห้า บวก สองคูณสามนะคะได้ หก ห้าบวกหกนะคะได้สิบเอ็ดใช้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้ สอง เลขที่ออกนะคะสาม หนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะห้าหลักแสน บวก หนึ่งคูณสามนะคะได้สาม ห้าบวกสามนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เลขที่ออกนะคะ แปดเก้า เข้าที่เก้านะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะสี่ บวกเก้าคูณสามนะคะได้ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ใช้เจ็ด สี่บวกเจ็ดนะคะ ได้สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง เลขที่ออกนะคะสองหนึ่ง เข้าที่ หนึ่งนะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะสาม หลักแสนนะคะบวก หนึ่งคูณสามนะคะได้ สามนะคะ สามบวกสามได้ หกนะคะหกบวกหนึ่งได้ เจ็ด เลขที่ออกนะคะสี่ หก เข้าที่ หกนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะสี่ หลักแสนบวกหกคูณสามนะคะได้ สิบแปด สี่บวกแปดนะคะได้สิบสอง เลขเด่นตัวแรกคือสองนะคะสองบวกหนึ่ง ได้สามนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะ สูตรนี้นะคะ สถิตินะคะย้อนหลังทั้งหมดนะคะ แปดงวดนะคะเดินที่หลักหน่วยทั้งหมดแปดงวดแต่ว่า สองงวดแรกนะคะเดินแถวหลังนะคะ แล้วก็งวดถัดมาเนาะตั้งแต่งวดนี้นะคะ สูตรนี้นะคะเดินที่แถวหน้านะคะ นะคะเดินที่แถวหน้า ถ้าใช้แถวเดียวนะคะตั้งแต่เลขออกหกศูนย์มานะคะ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ แปดเข้าที่หลักสิบเนาะแต่ถ้าใช้สองตัวนะคะเป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ ถ้าใช้ตัวเดียวนะคะงวดนี้ก็คือสองนะคะแต่ถ้าใช้สองตัวนะคะก็คือสอง สามนะคะ ถ้าใช้เป็นเลขวิ่งนะคะก็จะเป็น สองตัวเดียวเนาะแต่ สูตรนี้นะคะเน้นไปที่หลักหน่วยนะคะเด่นที่สองแล้วก็สามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ